สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเจ้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมารื้อตัวนี้นะครับ มารื้อเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ดุม ดุมล้อหน้านะครับ คือดุมมันโยกได้นะครับ ล้อเนี่ยมันโยกได้นะครับ ตรงแกนเพลาดุมนี่นะครับ น้ำมันซึมออกนะครับ ตัวนี้ผมเป่าทำความสะอาดออกนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างนู้นครับ นี่ นี่นะครับ ซีลมันจะรั่วอย่างนี้นะครับ ซีลเพลานอนหรือซีลดุมครับ ซีลดุมล้อนะครับ ทีนี้เราจะมารื้อออกไปให้โรงกลึงทำให้นะครับ คือ โดยส่วนมากเพลามันจะสึกนะครับ ไอตัวดุมตัวนี้ก็ มีโอกาสที่เบ้าจะหลวมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราทำแค่ดุมมันก็แน่นนะครับ เราทำแค่ดุมมันก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ดูนะครับ คือมันยกขึ้นยกลงได้นะครับ เดี๋ยวมาลื้อกันเลยครับ เดี๋ยวมาลื้อกันเลยครับ <coughs> คันนี้ ทำหลายอย่างอยู่นะ แต่ว่าคลิปนี้จะให้ดู ทำเพลาหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจุดอื่นค่อยดูในคลิปต่อไปนะครับ จะทำให้ดูเป็น คลิปเป็นคลิปไปนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันออกก่อนนะครับ ถ่ายน้ำมันออกก่อน ทีนี้ก็มาหมุนน็อตออกนะครับ เปิดแค่ฝาตัวนี้นะครับ เคาะมันออกมา นี่ครับ มันก็จะมีน้ำมัน หลงเหลือหน่อย นี่นะครับเอาออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโยกให้ดูนะครับท่านผู้ชม เนี่ยคือแกะออก สดๆเลยแล้วจะให้ดู มามาดูใกล้ๆเลยครับ ตั้งกล้องให้ดูใกล้ๆเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไป ซูมเข้าไป แล้วผมจะโยกให้ดูนะ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย ลูกปืนมันโยกได้นะครับ เนื่องจากว่าเพลาตัวนี้มันสึกนะครับ เวลาเอาเพลาไปพอกนะครับ เราต้องเอาลูกปืนใหม่ ซื้อลูกปืนใหม่เลยนะ คือตัวนี้คือไม่ใช้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูข้างในด้วย เดี๋ยวจะแกะให้ดูข้างในด้วยนะครับ ตัวข้างใน ว่าแกนมันจะหลวมเหมือนกันไหมครับ เฟืองนี่ก็เอาออกไม่ยากนะครับเราก็ยกขึ้นเลยนะครับนี่ ยกเฟืองขึ้นมันก็จะมีกิ๊บล็อกที่มัน เอาวางไว้เฉยๆนะครับเนี่ยเอา เอาเหน็บเข้าไปซื่อๆ นะครับแค่นี้ครับ ทีนี้ เนี่ยเราก็ยกตัวนี้ขึ้นมาครับยกฝาออกมานะครับ ซีลก็ต้องเปลี่ยนนะครับซีลก็ต้องเปลี่ยน ถึงมันจะไม่เสีย เราก็กันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในมันจะหลวมไหม เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันโยกได้นะครับนี่นี่ ถ้าโยกได้นี่ อันนี้นิดนึงอันนี้นิดนึงพอรวมกันเข้ามันก็เยอะนะครับ อ่ะ ก็ทีนี้ก็รอรอส่งลงกลึงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปส่งลงกลึงนะครับท่านผู้ชม อ้าวข้างล่างไม่เห็นเหรอครับ ข้างล่างไม่เห็นเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ ดูนะครับ เบอร์แปดครับโอ้เขาหาเสียงสอทอกันครับนี่นะครับดูนะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่ว่าในความรู้สึกของมือนี่คือรู้เลยนะครับว่ามันหลวมนะครับ นี่ อาจจะมีเสียงรถหาเสียงแทรกเข้าไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม เขาจะกาวันที่เลือกวันที่สิบเอ็ดนะครับ ใกล้แล้ว โค้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราส่งลงกลึงนะครับแล้วค่อยมาดูอีกที นะครับ